ขอช่างเออสวย อะไรเพื่อน นี่ไง มาดิ ulti สู้กันปะล่ะ ulti สู้กันปะล่ะ <laughs> ครับแฟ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 บแล้วก็สาบทีนึงแล้วก็ Flame Shot เจนเพื่อน ยิงไปดิ ulti หายตัว <laughs> ตีธรรมดาก็ได้ครับเนี่ย อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน โอเค เราได้ ulti ไลลามานะครับ นี่ไงได้ ulti ไลลามาก็ชูดไปดี แตกไปหนึ่ง Flame Shot เรียบร้อยอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเฮ้ยยังไงเฮ้ยเพื่อน มันก็แรงมากแล้วนะครับตรงนี้เราเคลียร์ให้เดี๋ยวเราเอาดี
I didn't cure the pain.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying to the Something Wrong กันด้วยนะครับ
I harnessed it.
ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น hero ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็คือวาเลนติน่านะครับ นะครับเพื่อนๆคือคลิปล่าสุดนี้คำนี้แบบมาเต็มนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะพยายามลดลงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติดไงแบบเวลาเราพูดเร็วนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ของตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ Copy ulti ของอีกฝั่งได้ แล้วก็ skill 1กับ skill 2เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จัก skill ของตัวนี้กันก่อนนะครับว่า hero ตัวนี้มี skill ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของวาเลนติน่ากันก่อนนะครับ passive ตัวนี้จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ passive ที่ 1 ก็คือทุกครั้งที่เราสร้างความเสียหายให้กับ hero ศัตรูได้ เราจะได้รับ EXP 30 แต้มนะครับ EXP คืออะไร EXP ก็คือเลเวลนะครับเพื่อนๆ
There is no good in
เวลาเราสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้เนี่ยเห็นไหมเราจะได้รับเลเวลแบบนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้แต่เอฟเฟกนี้มี cooldown 2 วินะครับ ก็คือผ่านไป 2 วิเราสร้างความเสียหายมันก็จะได้รับ EXP เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
Greatness arouses envy,
ทำให้ เลเวลเราค่อนข้างไวนะครับ
and envy begets betrayal.
แล้วก็มา passive ที่ 2 นะครับ passive ที่ 2 ก็คือถ้าหากเรามีเลเวลเยอะกว่าอีกฝั่ง เวลาเราสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้เนี่ย มันจะฟื้นฟูเลือดให้เรา 60% ของความเสียหายที่เราสร้างนะครับเพื่อนๆถ้าแบบอย่างตอนนี้ใช่ไหม
Who dares
อีกฝั่งเลเวล 2 แต่ว่าผมเลเวล 5 ใช่ไหม ถ้าผมสร้างความเสียหายปุ๊บ เห็นไหมผมก็จะได้เลือดนะครับ เพราะว่าเลเวลของเราเยอะกว่าอีกฝั่งนะครับ แต่ถ้าอีกฝั่งเลเวล 6 แต่เราเลเวล 5เนี้ยเราสร้าง
Even time yields to me.
ความเสียหายไปเราก็จะไม่ได้เลือดนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามให้เลเวลของเราเยอะกว่าอีกฝั่งนะครับ เวลาเราใช้ skill สร้างความเสียหายเนี่ยเราจะได้เลือดกลับมาตามความเสียหายที่เราสร้าง 60% นะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือ passive ของวาเลนติน่านะครับ ต่อมาเป็น skill 1ของวาเลนติน่า นะครับ
And who suffers?
skill 1ของตัวนี้จะเป็นการสร้างความ
The betrayed
เสียหายไปในพื้นที่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ
or the betrayer?
พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง แล้วก็เมื่อเราสร้างความเสียหายเนี่ยอีกฝั่งจะติดสัญลักษณ์เป็นเวลา
Whatever it takes.
4 วินาทีนะครับเพื่อนๆ ซึ่งสัญลักษณ์เนี้ยถ้าเราใช้ skill 1อีกครั้งใส่ตัวที่มีสัญลักษณ์ อีกฝั่งจะอยู่ในสถานะเสียขวัญนะครับ มันคล้ายๆกับสถานะ stun หรือว่าสถานะ CC อะไรเงี้ยครับทำให้อีกฝั่งยืนวนๆนะครับเพื่อนๆแต่ว่าปกติเราไม่สามารถใช้ skill 1ได้ต่อเนื่องอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยถ้าเราใช้ skill 1ไป
By taking them down with their trick,
ปุ๊บ อีกฝั่ง ติดสัญลักษณ์แค่4 วิกว่า
I make them fulfill.
skill 1เราจะ cooldown เสร็จ เห็นไหมสัญลักษณ์บนหัวอีกฝั่งมันก็จะหายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ combo กับ skill 2นะครับเพื่อนๆ ก็คือ
He will wake up.
สมมติผมใช้ skill 1ใส่พวก นี้ใช่ไหมแล้วผมกด
I know it.
skill 2มาใส่พวกนี้เนี่ยเห็นไหม cooldown มันก็จะมาพอดี พอเราใช้ skill 1ใส่ตัวที่มีสัญลักษณ์ อีกฝั่งมันก็จะเดินวนแบบนี้นะครับ
Once again,
เห็นไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูก็คืออีกฝั่งจะอยู่ในสถานะเสียขวัญแล้วก็จะเดินวนเป็นเวลา
stepping into the light.
0.7 วินาทีนะครับสำหรับของ skill 1ของวาเลนติน่านะครับ ต่อมาเป็น skill 2ของวาเลนติน่านะครับเพื่อนๆ skill 2ของวาเลนติน่าจะพุ่งได้ 2 ครั้งนะครับ มันจะเป็นการพุ่งไปในทางที่เรากำหนดแบบนี้นะครับ
Who dare stand against me?
เมื่อเราพุ่งไป ปุ๊บมันจะสร้างความเสียหายให้อีกฝั่ง 3 ครั้งนะครับมันจะปล่อยพลังใส่อีกฝั่ง 3 ครั้ง แล้วก็สามารถพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งภายใน 6 วินาทีนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเราพุ่งเสร็จครั้งหนึ่งผ่านไป 6 วิเราก็
I don't mind leading the Paxlings from a rise
สามารถพุ่งได้อีกนะครับภายใน 6 วินะครับ ไม่ใช่ รอ 6 วิแล้วเราค่อยพุ่งนะครับก็คือเนี่ยพอเราพุ่งครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยภายใน
to a fall.
6 วิเราจะพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้พร้อมกับสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งได้นะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ skill เนี้ยมันจะช่วยลด cooldown ของ skill 1ให้เราด้วยนะครับสมมุติแบบ cooldown skill 1เนี่ย skill 1 เรา cooldown ใช่
By taking them down with their trick,
ไหมพอเราใช้ skill นี้ ปุ๊บ
I make them fulfill.
มันก็จะลด cooldown ของ skill 1ลงให้เรานะครับเพื่อนๆทำให้เราแบบสามารถ combo กับ passive ของ skill 1ที่มันมีสัญลักษณ์ได้นะครับ
And who suffers?
ซึ่งมันจะโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับแต่ว่าเน้น
The betrayed or the betrayer?
hero ก่อนนะถ้าแบบ creep มันก็จะตี creep ที่ใกล้ที่สุดแต่ถ้าเป็น hero มันก็จะเลือก hero ก่อน creep นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill 2ของตัวนี้นะครับ
I can still feel him.
เนี่ยมันจะพุ่งใส่แบบนี้ถ้าเอาเหมือน
Warm.
hero ตัวอื่นก็คล้ายๆแบบคล้ายๆคารี
Effort.
skill 2นะครับซึ่งมันจะพุ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเอง
Even time yields to me.
อัตโนมัติ นะครับ หรือว่าคล้ายๆลอเรียวใน ROV อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆสำหรับ skill 2ของตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็น ulti ของวาเลนติน่านะครับเพื่อนๆ ซึ่ง ulti ตัวนี้เป็นจุดเด่นของ hero ตัวนี้มากๆเลยนะครับ ก็คือมันสามารถ Copy ulti ของอีกฝั่งได้นะครับ เนี่ย เราสามารถกด
Once again,
ulti ปุ๊บเพื่อ
stepping into the light.
เล็งว่าเราจะ Copy ulti ของตัวไหนนะครับเพื่อนๆ พอเรากดใช้ skill ปุ๊บ อีกฝั่งจะโดนลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 70% เป็นเวลา 0.5 วินะครับ พร้อมเราจะได้รับความสามารถ ulti ของตัวนั้น
He will wake up.
มานะครับเพื่อนๆ ซึ่ง
I know it.
ถ้าเรายังไม่กด ulti เราก็จะยังเป็นตัวของเราอยู่นะครับเนี่ย skill 1 หรือ skill 2 อะไรเงี้ยก็เป็นของเราอยู่นะครับ แต่เมื่อเรากด ulti ปุ๊บเนี่ยเราจะกลายร่างเป็นตัวที่เราก๊อปปี้มานะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันจะอยู่เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับ การโจมตีปกติอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นการโจมตีปกติเหมือนอีกฝั่งนะครับจะได้รับการโจมตีปกติเหมือนอีกฝั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอีกฝั่งเป็นตัวที่แบบสร้างความเสียหายกายภาพอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นตัวที่ทำ damage กายภาพ เราจะได้รับพลังโจมตีกายภาพเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับ
There is no good.
เนี่ยสมมุติเราก๊อปตัวนี้ใช่ไหมแต่เรายังไม่กด ulti นะครับเราก็จะเป็นตัวของเราอยู่แบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถยกเลิกได้โดยการกดก้อนกลมๆข้างบนเห็นไหมครับเพื่อนๆพอเรากดก้อนกลมๆปุ๊บ ulti ของเรามันก็จะหายเราก็ไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นอีกฝั่งนะครับ
Who dare stand against me?
แต่ถ้าเราจะ เปลี่ยนร่างเป็นอีกฝั่ง เราก็กด ulti ใช้ไปเลยนะครับพอเราใช้ ulti ที่ก๊อปมาจากอีกฝั่งเสร็จปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนร่างเป็นตัวนั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม
Great.
กดปุ๊บเห็นไหมพอเรายังไอ้นี่เรายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นอีกฝั่งนะครับพอเราใช้ ulti เสร็จปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนร่างเป็นอีกฝั่งแบบนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่เป็นเวลา 12 วิครับเราสามารถคืนร่างโดยการกดปุ่มข้างบน ulti แบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆซึ่งมันมีเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับก็คือถ้าเรา copy ulti ของอีกฝั่งที่มีเอฟเฟกต์แปลงร่าง
I can still feel him.
นะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นอวีจงหรือว่าจอห์นสันอะไรเงี้ยเราจะได้รับ skill ระหว่างเอฟเฟกต์แปลงร่างของพวกตัวนั้นๆมาด้วยนะครับถ้าแบบปกติแบบนี้ใช่ไหมอย่างผมก๊อปไลลามาเราก็จะได้แค่
I join, I win.
ulti นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมก๊อปมาปุ๊บได้แค่ ulti ของไลลานะครับ skill 1หรือว่า skill 2อะไรเงี้ยก็ยังเป็นของตัวเราเองอยู่นะครับแต่ถ้าเราก๊อปจอห์นสันมาเงี้ยเวลาเราแปลงร่างเป็นรถ skill 2มันก็จะเป็นของจอห์นสันนะครับก็คือสามารถกดเพิ่มไนตรัสเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่ของรถได้นะครับหรือว่าเราก๊อปมังกรอวีจงมา อะไรเงี้ยเวลาเรากด
Once again,
skill 1 หรือ
stepping into the light.
skill 2 มันก็จะเป็นของอวีจงนะครับเพื่อนๆถ้าอีกฝั่งมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนร่างตัวนี้ก็จะมี skill ในการใช้คู่กับเอฟเฟกต์เปลี่ยนร่างก๊อปมาด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ulti ของวาเลนติน่านะครับถ้าอีกฝั่งเป็นตัวธรรมดาก็จะก๊อปมาแค่ ulti แล้วก็การโจมตี basic ธรรมดานะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเซตไอเทมอุปกรณ์ของตัวนี้กันครับว่า hero ตัวนี้ออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับซึ่ง hero ตัวเนี้ยช่วงต้นเกมมันจะเปลือง mana นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เปลืองมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะออกสมุดก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับซึ่งชิ้นแรกที่ผมจะออกก็คือรองเท้า mana นะครับก็คือใช้แค่รองเท้า mana ก็สามารถมี mana ใช้ได้เรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับ เอาไว้ยิ่ง late game เรายิ่งแรงนะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นกระบองสายฟ้านะครับ ช่วยให้แบบเวลาเราตีมันจะติดช็อตทำให้โดน hero อีกฝั่งหลายๆตัวได้นะครับเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นส่วนกาลเวลาครับ ช่วยให้เวลาเรา ulti เงี้ยแล้วเราฆ่าหรือ assist ได้ เราก็จะลด cooldown ของ ulti ของเราทำให้เรา ulti copy ulti ของอีกฝั่งได้รัวๆนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ เอาไว้แบบโจมตีตัวถึกๆหน่อยนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นคทาเหมันนะครับ เอาไว้เอาตัวรอดจากแบบเราโดน combo อีกฝั่งอะไรเงี้ย เราก็กดแช่แข็งตัวเองได้นะครับ ส่วน emblem ที่ผมใช้ก็จะใช้เป็น emblem นักเวทอันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือจะอัพวิ่งไว อัพเจาะเกราะแล้วก็อัพอันนี้นะครับ เผาไหม้นะครับ เมื่อเราใช้ skill เราจะเผาไหม้อีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่า hero ตัวเนี้ยเล่นประมาณไหนนะครับเพื่อน
Welcome to Mobile Legends!
ๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมจะอัพ1มาก่อนนะครับ อัพ1ไว้ช่วยเคลียร์
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
creep ในช่วงต้นเกม นะครับ
Smash them! All troops deployed!
ลุยลุยลุยโอ้โหตานี้ถ้าก๊อป
Okay!
ulti คาริน่าได้นี่น่าจะสวยนะครับ น่าจะได้ไหลอยู่ นี่ไงขอเวลหน่อยละกัน เราพยายามสร้างความเสียหายให้โดนอีกฝั่งด้วยนะครับ เราจะได้เลเวลนะ
By taking them down with their
เนี่ยผมชอบเสียงกบตัวนี้ร้องมาก เลย
I make them fulfill.
ผมเพิ่งได้ยินนะ ไม่รู้ว่ามันเพิ่งมีหรือเปล่าอะ เสร็จแล้วเพื่อน เสร็จแล้ว
Into the light.
คือตัวมันแบบสูงมากอะครับตัวเนี้ย
First blood! An ally has been slain.
เอ้ยเมีย เมียเพื่อน นี่ไงสะกิดนิดหน่อย อร่อยเหาะ เราค่อนข้างเดินไวเลยนะครับสำหรับสายเมจนะ นี่ไง สวยเพื่อน นี่ไง
I join,
กดละหนไปหนึ่ง ทีสับสน
I win.
โอเค ได้อันติแล้วครับ ลงล่างเลยจังหวะนี้ เอาอันติใคร เอาอันติซิวาน่าน่าจะดี โอ้ โห อันติคาริน่านี่แหละมา
He will I know it.
Defend the turret!
อะไรพวก อะไรอ่ะ เจอสับไปดิ
An enemy has been slain.
นี่ไงยิงตัวนั้นซ้ำ เออ เออ ไปไหน
I can still
เอ้ย รอด้วย
You have slain an enemy.
นี่ไง เรียบร้อย
is everything.
จ๊ะเอ๋อ้าวไม่มีใคร
Mercy
อยู่เลย
is for the obedient.
อันแน่ รู้หรอกนะ รู้หรอกนะ
An ally has been slain.
โอเค เดี๋ยวตานี้เดี๋ยวน่าจะซิวาน่า3ตัว มาดิ ซิวาน่า3ตัว เอาไหม เอาไหม
Launch attack!
ซิวาน่า3ตัว เอ้ ย
There is no good.
นี่ไงจับ1เออ จับ2 จับ3
You have slain an enemy!
ซิวาน่า3ตัวครับ จังหวะนี้ เก็บตังค์ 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 เก็บตังค์
An ally has Been slain.
Stand against me.
แตกไปหนึ่ง
Killing spree.
อะไรอะจับมาจับกลับนะครับ เอ้ยแต่อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งพาเพื่อนมา เดี๋ยว
An enemy has been slain.
<laughs> ไปแล้วจ้า แหมแค่นี้ให้เพื่อนมานะ อันแน่ไอตัวนี้ไม่เอ้ยมันห้าว เว้ย
And who suffers?
มันห้าววะเฮ้ยไอตัวนี้เฮ้ย
The betrayer or the betrayed?
คิดว่าผมกลัวเหรอครับอือฮึ ขอช้างเออสวย อะไรเพื่อน นี่ไง มาดิอัตติสู้กันปะล่ะอัตติสู้กันปะล่ะ <laughs> เจอตัวปลอมโอ้โหเจอตัวปลอมแย่งได้ไงวะเนี่ย
I join,
ต้องสาบคาริน่า ครับ
I win.
แฟบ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 แล้วก็สาบทีนึงแล้วก็ Flame Shot เรียบร้อย คือถ้าเราใช้ skill หนึ่งก่อนแล้วเราใช้ skill 2ไป2ครั้งอะ skill 1มันจะ cooldown พอดีนะครับทำให้แบบเรา ทำให้อีกฝั่งอยู่ในสถานะสับสนได้
We are all in one way or another.
นะ เอ้ยคาริน่าทำอะไรเพื่อนผม
Initiate retreat.
เจนเพื่อน
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
ยิงไปดิ
Monster kill.
อันติหายตัว <laughs> เอ้ยใจเย็นเพื่อนอันแน่
Initiate retreat.
นี่ไงอุตส่าห์หายตัว โอเคตีธรรมดาก็ได้ครับเนี่ย อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน <laughs>
By taking them down with their choice,
ขอป้อมได้ ไหม
I make them fulfill.
ป้อมป้อมป้อมระวังฝั่งขวานั่นไงว่าแล้ว
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
เพื่อนเพลินไงตีป้อมแบบเพลินๆไงแบบไม่สนข้างๆไง
I can still feel him. Heart.
กำลังชิลอยู่โอ้โหอะไรวะเนี่ย
His everything.
ไปล่างแล้ว
Greatness arouses envy,
โอเคน่าจะอยู่ประมาณ 3ตัวนะครับในป่าดงดิบตรงนั้น
and envy begets betrayal.
ดู ก๊อปโดดเลยได้ไหมล่ะ
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
ไม่ได้สักตัว <laughs> เลลานี่มันยังไงฮึยังไงฮึเพื่อน
Legendary.
เฮ้ยคารีเราโดนแล้ว โดนแล้วคารี
An ally has been slain.
เออทัพเสริมเรามาแล้ว เนี่ยแค่ skill 2มันก็แรงมากแล้วนะครับตัวนี้นะ
Legendary.
เฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนอีกนิดนึงเออสวยเดี๋ยวเราเคลียร์เอง
Initiate double kill.
เรา เคลียร์ให้เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ งงอะดิ <laughs> เฮ้ยเอามันเพื่อนนี่ไง เอาดิ
Triple kill.
เอายังไงเอายังไงมาอีกเปล่า
Launch attack.
I join,
ขอค่าสี่หน่อยเพื่อนไปไหนอ่ะ
I
นี่ช้างเอ๋อมาใกล้ๆหน่อย
Your team destroyed a turret.
<laughs> เนี่ย skill 2ของเรามันก็แรงอยู่ใน ตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
We are all in one way or another.
ถ้าแบบ late game มานี่คือแบบแรงมากเลยนะครับ skill 2เนี่ยโดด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 เนี่ย เราไม่ต้องโดดเข้าก็ได้ครับแบบโดดถอยหลังอะไรงี้ก็ได้นะ
He will wake up.
เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น ดี
I
Your team destroyed a turret.
โอเคเราได้เจาะก่อนแล้วครับตอนนี้เราจะแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะ
An ally has been slain.
มากๆแบบมากๆเลย แต่เราเพ่นก่อนดีกว่า นี่ไง <laughs> สวย
Legendary! An ally has been slain.
แตกไปอีกหนึ่ง
An enemy has been slain.
โอเคเราต้องเพ่นแล้วครับโอ้โหปลายอันติไลลาเมื่อกี้เสียแวบเสีย แวบเสียวูบ <laughs>
By taking them down with their tricks, I make them forget.
โอเคเดี๋ยวผมออกเป็นดูดเลือดดีกว่าครับจังหวะนี้มันใกล้เวลตันแล้ว
Enemy has been slain.
นะ
Ally has been slain.
ผมจะไม่ออกแช่นะครับออกเป็นดูดเลือดแบบยืนสู้เลยนะ ไอ้ช้างตัวนี้
An ally has been slain.
มันห้าวจังฮะ
Our turret has been destroyed.
เจ้าแวบอยู่ทางนี้จ้า อะไรอะไรคาริน่าอะไรอะ <laughs> ฮันนอกวาร์ปตายมึงตาย <laughs> เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ ยิงยิงโอ้โหเลือดเหลือ61ได้ไงวะนะครับ เอ้ยสวยจอน
Our turret has been destroyed.
ได้ ulti ใครมาวะเนี่ย
An enemy has been slain.
โอเคเราได้ ulti ไลลามานะครับ
Legendary!
นี่ไงได้
Double kill.
ulti ไลลามา ก็ชูดไปดี <laughs> เฮ้ยคาริน่าใกล้ๆใกล้ๆมานี่มานี่
An enemy has been slain.
<laughs> แต่ไม่ได้ passive มายิงนอกป้อมไม่ได้นะครับได้มาแต่ ulti
He will wake up. I know it.
ดูดิแค่ skill ไอ้นี่เราก็แรงมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆ
Legendary! Your team destroyed a turret.
แค่ skill หนึ่งเราอะก็แรงมากแล้วนะครับถ้าแบบเรามีกระบองสายฟ้านะแล้วอีกฝั่งอยู่ตัวเดียวอะ คือมันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะผมว่ามันใช้ได้หลายสถานการณ์อะยิ่งในโหมด
You destroyed a turret.
draft pick ใช่ไหมคือแบบเราจะรู้ว่าอีกฝั่งเลือกตัวอะไรใช่ไหมเราก็จะเลือกแบบตัวที่แบบเหมาะที่จะ copy ไอ้นี่อีกฝั่งได้
Legendary!
เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดน ulti ไลลาสวนไม่ทัน
I can still feel him.
เอามันเพื่อน
His warmth.
นี่ไงเราหายตัวมาเพื่อนหายตัวมาไงนี่ไงโอ้โหครึ่งหลอด
An enemy has been slain.
สวย เอ้ยขอไปด้วยดิโอ้โหจอน บอกเลยเหรอเพื่อน นายนี่สุดจัดจังเลย
Killing spree!
เออนิดนึงนิดนึง
Double kill.
เอ้ยจบพอดีเลย <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวาเลนติน่านะ
Victory!
คือแค่ skill ของมันก็แรงอยู่แล้วอะ skill 1กับ skill 2อะยิ่งถ้าเราแบบได้ ulti จากอีกฝั่งที่แบบเป็น ulti แรงๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยครับถ้าแบบ ulti อีกฝั่งเป็นเวลอวี่จงหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีเลยครับหรือว่าโฟเบียสอะไรเงี้ย ผมคิดว่าตัวนี้มันจะทำให้แบบเก่งมากๆเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน
Open eye, Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.